กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ตระหนักดีถึงความเปลี่ยนแปลงของสถานการณ์ด้านการผลิต และเข้าใจถึงความต้องการของเกษตรกร จึงได้สร้างกลไกการถ่ายทอดความรู้ที่จำเป็น สู่เกษตรกร ผ่านศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร หรือที่เรียกกันว่า ศูนย์เรียนรู้ ซึ่งหน่วยงานภาคีที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วน จะต้องร่วมกันนำองค์ความรู้และเทคโนโลยีสมัยใหม่ มาผสมผสานกับภูมิปัญญาของท้องถิ่น และปรับปรุงกระบวนการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับสินค้าหลักในพื้นที่ และเหมาะสมกับศักยภาพของพื้นที่ รวมทั้งประยุกต์องค์ความรู้ต่างๆ ให้มีความเหมาะสมกับสภาพแวดล้อมของพื้นที่นั้นๆ อย่างแท้จริง เพื่อให้เกิดองค์ความรู้ที่เกษตรกรสามารถนำไปปฏิบัติได้จริง จังหวัดสระบุรีได้ดำเนินการจัดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยี และบริการการเกษตร เพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งจัดขึ้นที่ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรตำบลตาลเดี่ยว อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี ตามนโยบายของรัฐบาล เพื่อถ่ายทอดความรู้และให้บริการแก่เกษตรกรในชุมชน ให้ได้รับความรู้เข้าถึงปัจจัยการผลิต ลดความเสี่ยงในการบริหารจัดการ และให้เกิดความเข้มแข็งในชุมชน โดยมีการจัดงานขึ้นเมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยมีนายอนันต์สุวรรณรัตน์ อธิบดีกรมการข้าว ให้เกียรติมาเป็นประธานในการเปิดงาน สำนักงานเกษตรจังหวัดสระบุรี ดำเนินการจัดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยี และบริการการเกษตร ของศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรตำบลตาลเดี่ยว โดยมีเป้าหมายเพื่อลดต้นทุนการผลิตข้าว จาก สี่พันแปดร้อยห้าสิบ บาทต่อไร่ เป็น สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทต่อไร่ ลดความเสี่ยงจากการปลูกพืชเชิงเดี่ยว ด้วยการเพิ่มกิจกรรมไร่นาสวนผสม ร่วมจัดการผลผลิต และเพิ่มมูลค่า โดยมีการจัดสถานีถ่ายทอดความรู้ จำนวน ห้า สถานี ประกอบด้วย สถานีที่หนึ่ง เรื่องการปลูกข้าวแบบนาหวานสำรวย สถานีที่สอง เรื่องการจัดการดินและปุ๋ย สถานีที่สาม เรื่อง การบริหารจัดการศัตรูข้าว สถานีที่สี่ เรื่อง การเพิ่มมูลค่าและการแปรรูปผลผลิตข้าว สถานีที่ห้า เรื่อง ไร่นาสวนผสมและเศรษฐกิจพอเพียง นอกจากนี้มีการนำเสนอองค์ความรู้และการบริการการเกษตรอื่นๆ ให้เกษตรกรจากหน่วยงานของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ หน่วยงานอื่นๆทั้งภาคเอกชน ทั้งนี้การจัดงานดังกล่าวมีเกษตรกรจากอำเภอแก่งคอยและพื้นที่ใกล้เคียงมาร่วมรับการถ่ายทอดความรู้และการบริการการเกษตรในครั้งนี้จำนวนกว่า สามร้อย ราย ในการจัดงานครั้งนี้สำนักงานเกษตรจังหวัดสระบุรี มุ่งหวังว่าเกษตรกรจะสามารถนำองค์ความรู้ที่เหมาะสมในแต่ละพื้นที่ไปประยุกต์ใช้ในไร่นาและสวนของตนเอง ทำให้การผลิตในฤดูกาลใหม่นี้เป็นการผลิตที่มีประสิทธิภาพและสร้างผลตอบแทนให้กับเกษตรกรได้เป็นอย่างดี และที่สำคัญเกษตรกรจะได้นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและการทำการเกษตรทฤษฎีใหม่มายึดถือปฏิบัติและขยายผลซึ่งจะทำให้พี่น้องเกษตรกรมีความเข้มแข็งและสามารถพึ่งพาตนเองได้ในระยะยาว